ตลกให้พวกกู สวัสดีเบล มึงรีบกลับมาเล่นตลกให้พวกกูดูได้แล้วนะเว้ย ถ้ามึงมาช้า ตำแหน่งคนที่ตลกที่สุดในแก๊งอ่ะมันจะต้องเป็นของกูแล้วนะเว้ย กูคิดมุกไว้เยอะมากเลย
ขอบคุณครับขอบคุณตัวหมีด้วย
หายไปแล้ว กู คิดถึงมึงเว้ย
ฉันรู้ดีว่าทุกทีที่เธอมองมาที่ฉันเธอพร้อมจะทำทุกทางก็เพื่อให้เราอยู่ด้วยกัน
Miss you อยู่ด้วยกัน
สายตาและมือของเธอช่างดูอ่อนโยนต่อฉัน แต่ฉันไม่อยากให้เธอต้องเสียใจ เพราะว่าฉันไม่เคยลืมฉันไม่เคยลืมเขาไป
แคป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 
สักวันยังคิดถึงเขายังคิดถึงเขาทั้งที่เธออยู่กับฉันฉันใจร้ายแบบนี้ก็
ขอบคุณสร้อยทองด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
อย่าโทษเลยคนดีอยากให้เธอไปเจอคนที่ดี
สวัสดี 7,100ท่าน จะเธอรักฉันจริง จะโปรดทิ้งฉันไป
ได้โปรดเดินหนีฉันไปให้ไกล อย่ากอดฉันไว้
โอ้ขอบคุณแหวนเพชรด้วยนะ
กับฉันเลย
คนที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้แบบฉัน
ไม่ควรได้รับความรักจากใคร ไม่ควรได้รับความรักจากใคร ทุกที่ที่ฉันพยายามมองหน้าเธอแต่สุดท้ายมันก็เบลอกลายเป็นเขาเสียงของเธอบอกรักฉันในทุกคืนตื่นขึ้น คิดถึงแต่เขาภาวนาเพื่อให้ลืมแต่สุดท้ายก็ไม่ลืมยังคิดถึงแต่รักวันเก่าๆก็ไม่ลืมยังคิดถึงแต่รักวันเก่าๆฉันผิดเองเป็น
ขอบคุณรถตุ๊กๆจากพี่เอด้วยนะครับ
โปรดทิ้งฉันไป ได้โปรดเดินหนี ฉันไป
ขอบคุณพี่เพชรด้วยนะ
อย่ากอดฉันไว้เลย อย่าอยู่กับฉันเลย
ขอบคุณไม้ด้วยนะ สวัสดีคุณจี๊บนะ ขอบคุณครับ อ้าวรถตุ๊กๆจากใครอ่ะ เพราะว่าปีที่ผ่าน ดวงความรักฉันไม่ค่อยจะดี ร้องไห้คนเดียวนานๆมันยิ่งทำให้ฉันแน่ไปทุกที ขอโทษนะที่ฉันแชร์แต่เพลงเศร้า ขอโทษนะที่ฉันพูดถึงแต่เขา
ขอโทษนะที่ฉันไม่เหมือนเก่า ปีนี้ฉันคงต้องเริ่มใหม่สักที พอฝนตกลงมาฉันก็คิดถึงแต่เธอ
ให้ถึงทุกคนครับช่วงนี้โควิดเข้ามาเราก็ได้ยกเลิกงานไปแล้ว วันนี้ตอนเช้าเราก็ได้เข้าไปตรวจแล้วนะ
ตอนสุดท้ายก็ไม่มีเธอ
ก็ไม่มีใครไม่มีอะไร สวัสดีพี่ฝนร้านข้าวแกงของเราด้วยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับไทยรถแห่ด้วยนะครับ ที่ สำหรับ ไทยรถแห่ที่วันรับปริญญาไม่รู้วันรับปริญญาเราจะได้เลื่อนออกไปอีกหรือเปล่านะครับ แต่ก็ ตามสัญญาครับทีมสีเขียวอ่ะ ช้างมา2ครับ2ได้3ป่ะน่ะ2ได้3เปล่าเนี่ย สวัสดีพี่เบลยิ้มด้วยนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี 12,900 ท่านครับ เดี๋ยว จะเป็นดีเจดีกว่า Dance โอ้ขอบคุณรถตุ๊กๆด้วยนะ ของคุณตุ๊กตา ขอเป็นเงินเข้ามาได้ครับชั่วโมงนี้ ชา
สนับสนุนโดย Winner 99
สนับสนุนเลยวินเนอร์99ชา relax อยู่ในชั่วโมง relax กันครับชั่วโมงนี้ อยู่กับดีเจ ป๊ายปายโอริโอครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังและท่านผู้ชมไลฟ์สดในชั่วโมงนี้ครับ อยู่กับผมป๊ายปายโอริโอเต็มเต็มเต็มอิ่มครับ ช่วง 4 ทุ่มครึ่งถึง 5 ทุ่ม 5 ทุ่มไหมอ่ะ ขอบคุณช้างด้วยนะ จากช้างจากใครเอ่ย รายงานตัวด้วยนะเจ้าดีเจป๊ายปายโอริโอเช ขอบคุณรถตุ๊กๆจากพี่ตุ๊กตาด้วยนะ สำหรับสายคอมเมนต์ขอเพลงกันเข้ามาได้นะครับ เพลงที่มี ที่ไปเห็นคอมเมนต์เยอะมากที่สุดเดี๋ยวเราจะจัดให้เลยนะ เฮ้ย สวัสดีเบล สวัสดีแม่อ้อสลวงลำปางด้วยนะครับสลวนแก๊สสลวงลำปาง ช่วงนี้กินร้อนช้อนกลางล้างมือด้วยนะ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ไปไหนมาไหนพกแมสด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากป๊ายปายโอริโอ้ครับ สวัสดีเบลครับคิดถึงคิดถึงขอบคุณครับ แค่ขอบคุณคุณปุ๊กด้วยนะ รถตุกๆมาแล้วโอ้เจ๊ฝนให้อะไรเมื่อกี้ ขอบคุณด้วยนะ ขอบคุณพี่ละไมด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ลูกปัดด้วย อ๋อขอบคุณช้างจากพี่ฝนร้านข้าวแกงด้วยนะครับ โอ้โห ตอนนี้ช้างยังไม่หมดข้อกนะครับเจ๊ฝนเชิญครับสวัสดีพี่สายด้วยนะครับ โอ้โหช้างยังมาเรื่อยๆครับจากพี่ฝนร้านข้าวแกงนะครับ ซ้อมเต้นไทยรถแห่ครับตอนนี้ครับ คอนเซปต์ธีมสบายเขียวนะครับสามารถลงชื่อ เสียงเรียงเบอร์นะครับเพราะว่าเราจะมีการ นัดซ้อมไทยรถแห่ของเราครับสำหรับการเต้นยินดีกับว่าที่บัณฑิตใหม่ บายแดงครับจบตั้งแต่ปี61ครับตอนนี้ยังไม่ได้รับปริญญาครับ สวัสดีพี่ตุ้ยน้อยนะครับขอบคุณกีตาร์ด้วยนะ เฮ้ ไปเรียวครับ เฮ้ โซน่าเวทีโซน่าเวทีขอเสียงหน่อยแล้ว ดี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 เจป้าไผ่โอริโอเชื่อเฮ้ เฮ้ สวัสดีเบลทุกท่านเลยสวัสดีเบลด้วย สำหรับใครที่สงสัยว่าเบลคืออะไรคุณต้องไปดูเพลงของพี่กิต เฮ้ ขอบคุณบอลลูนด้วยนะจากคนคุณชื่อยาวๆอ่ะ มาโลดี้อะไรอ่ะขอบคุณนะครับ ทองสุดาขอบคุณครับ สวัสดีท่านผู้ชมใหม่นะครับ โอ้ ขอบคุณครับอาซอฝนฟาร์มช้างขอบคุณพี่จ๋าจ๋าด้วยสวัสดีพี่จ๋าจ๋าด้วยนะครับ สวัสดีทางโซนหน้าเวทีครับใครอยู่เข้ามาได้โอ้โห อาซอฝนฟาร์มช้างส่งช้างเข้ามาตลอดเลยขอบคุณครับ เพลงนี้มอบให้สำหรับคนที่กำลังเก็บทรงอยู่แล้วกันครับ เฮ้ เฮ้ เก็บทรงไม่อยู่ ขอบคุณครับคุณเบเบลด้วยนะ สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีท่านผู้ฟังทั้งหมด 19,200 ท่านครับอยู่กับผม DJ.ป๊ายปายโอริโอ้ชั่วโมงนี้ครับ เฮ้ ถ้าคืนนี้ค่ำคืนนี้คุณเหงา เราคือเพื่อนกันครับ ขอบคุณพี่ซอฟด้วยนะครับบ้านเตาฉลามนะใช่หรือเปล่า พี่ซอฟแหละผมอ่านถูกอยู่มั้ง ขอบคุณสำหรับช้างด้วยนะครับขอบคุณคุณจาคาด้วย เฮ้เฮ้สวัสดีเวลคอมเมนต์ทุกคนครับขอบคุณครับ คุณเดซ่าขอบคุณครับสวัสดี 19,600 ท่านครับ ขอบคุณช้างจากพี่จ๋าจ๋าสวยๆด้วยนะครับเฮ้ โอ้ ขอบคุณช้างจากพี่ทรายธุรกิจนักท่องเที่ยวของเราด้วยนะครับ พี่ลูกปัดสวัสดีครับ เออแอดมินขอบคุณครับขอบคุณสำหรับช้างด้วยนะครับเฮ้ เพลงนี้เหมาะสำหรับคนที่เก็บทรงไม่อยู่นะครับเฮ้ เชื่อ เก็บทรงไหมอ่ะ ทำไมถึงเมาอ่ะ อ๋อขอบคุณครับขอบคุณช้างจากพี่ชายชาย21ด้วยนะครับ สวัสดีสวัสดีดัดครับ สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกๆคอมเมนต์เลย ขอเสียงโซนหน้าเวทีหน่อยได้หรือเปล่าเอ้ย ขอเสียงโซนหน้าเวทีหน่อยได้หรือเปล่าเอ้ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ้ย จบแล้วอ่ะ เอ้ย จบแล้วอ่ะ
Why don't you follow your dream?
เชื่อเชื่อเชื่อ
Your dream.
เชื่อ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 
You dare to.
เชื่อ เฮ้ยต้องผิงไฟสิ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผิงไฟครับสำหรับโซนหน้าเวทีที่ขอเข้ามาขอบคุณสำหรับทุกๆด้วยนะครับขอบคุณครับเมื่อกี้ เราอาจจะมองไม่เห็นทุกๆคอมเมนต์หรือทุกๆสิ่งของนะครับที่ส่งมานะครับแต่เราจะทยอยขอบคุณทุกท่านครับ เพลงนี้เหมาะกับบรรยากาศหน้าหนาววันนี้ครับ มอบให้ สำหรับคนที่มีคู่แล้วก็ไม่มีคู่อ้อ ขอบคุณรถเบนซ์จากพี่จ๋าจ้าจ๋าด้วยนะครับ เฮ้ เธอบอกแกหมดว่าโอเคนะเวลาที่อากาศ เบลเบลขอบคุณครับ เฮ้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่เอด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่เอสระแก้ว พี่เบลยิ้มขอบคุณสำหรับไม้ด้วยนะครับ คอยเออเธอจริงวันจะพบกันไป ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วง ฉัน ขอบคุณรถตุ๊กๆด้วยนะครับ จากใครเมื่อกี้อ่านไม่ทันเลยขอบคุณสวัสดีคุณเมย์ครับ เฮ้ ขอบคุณรถเบนซ์จากพี่กิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับ ขอบคุณรถเบนซ์จากพี่กิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับดอกไม้ด้วยนะ ขอบคุณรถเบนซ์จากพี่กิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับดอกไม้ด้วยนะ คุณไอพีบีสวัสดีคุณลูกอ่วงครับ ค้างเหรอ ค้างไหม ถ้าไม่ค้างกด2ไม่ดีเจหน่อยแล้วกันครับ ค้างเหรอ ค้างไหม ถ้าไม่ค้างกด2ไม่ดีเจหน่อยแล้วกันครับ โอ้โห